ไปติดตามสถานการณ์การค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่จังหวัดชุมพรล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้พบร่างของผู้สูญหายนะครับโดยมีลักษณะบ่งชี้ถึงกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหายจำนวนหนึ่งร่างเบื้องต้นเนี่ยจะมีการเคลื่อนย้ายร่างเนี่ยเพื่อส่งมอบไปยังศูนย์บัญชาการที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในช่วงค่ำวันนี้นะครับติดตามรายละเอียดและสถานการณ์ล่าสุดนะครับกับคุณธราวุฒิวิชัยดิษฐ์นะครับรายงานสดมาจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จังหวัดชุมพรคุณธราวุฒิเชิญครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จังหวัดชุมพรโดยช่วงบ่ายวันนี้นะครับศรชลจังหวัดชุมพรได้นำส่งพยานวัตถุสำคัญให้กับมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เพื่อเก็บพิสูจน์ทราบหลักฐานต่อไป โดยภารกิจของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรช่วงบ่ายวันนี้นาวาเอกชำนาญสอนแพงรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชุมพรได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวนอำเภอหลังสวนและสถานีตำรวจภูธรละแมอำเภอละแมเพื่อรับมอบพยานวัตถุสำคัญประกอบไปด้วยแพชูชีพจำนวนสองแพพร้อมอุปกรณ์ยังชีพโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพร้อมซิมการ์ดและก่อนหน้านี้มีการขนย้ายมาเก็บรักษาไว้แล้วประกอบไปด้วยเสื้อชูชีพโดมควบคุมการยิงโดยการขนย้ายพยานโดยการขนย้ายพยานวัตถุทั้งหมดนะครับได้ขนย้ายด้วยยานพาหนะทางทหารของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีพันเอกภูมิเดชาพ่วงเจริญเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จังหวัดชุมพรเป็นผู้รับมอบเก็บรักษาเนื่องจากพยานวัตถุเหล่านี้มีความสำคัญในการพิสูจน์ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวเป็นอย่างมากเพื่อส่งมอบและรอการพิสูจน์ทราบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป มาฟังเสียงนาวาเอกชำนาญสอนแพงรองผอ.ศรชลจังหวัดชุมพรกันครับ
ทางศรชล จังหวัดชุมพรนะครับได้มีการรวบรวมวัตถุพยานซึ่งเป็นวัตถุพยานที่สำคัญ โดยได้ไปรับมาจากที่สภ.ปากน้ำ หลังสวนรวมทั้งที่อำเภอละแมนะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากการตรวจสอบหลักฐานในเบื้องต้น เป็นหลักฐานที่สามารถจะนำไปขยายผลต่อในเรื่องของเหตุการณ์ทั้งหมดได้ครับ โดยในเบื้องต้นที่นำมาก่อนนั้นจะเป็นของโดมควบคุมการยิง มีแพชูชีพจำนวนสองแพภายในแพมีลักษณะของการใช้งานแล้วพร้อมกับมีหลักฐานบางชิ้น ในส่วนที่รับมาเพิ่มเติมวันนี้จะมีแพเพิ่มเติมอีกสองลำมีหลักฐานร่องรอยของการใช้งาน
ส่วนปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายในขณะที่ผมกำลังยืนรายงานสดอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรแจ้งเข้ามาว่าเวลาสิบเวลาโดยประมาณนะครับ สิบสี่นาฬิกาได้รับแจ้งจากชาวประมงที่ออกเรือว่าได้พบร่างผู้สูญหายโดยมีลักษณะ บ่งชี้ถึงกำลังพลของเรือรบหลวงสุโขทัยที่สูญหายจำนวนหนึ่งร่างซึ่งมีลักษณะบ่งชี้ในเบื้องต้นเช่นลักษณะของชุดแต่งกายสวมกางเกงออกกำลังกายสีน้ำตาลสวมเสื้อยืดสัญลักษณ์ของหน่วยตลอดจนรูปพรรณสันฐานที่เกี่ยวข้องโดยจุดที่พบดังกล่าว อยู่ตรงบริเวณเกาะไข่อำเภอปะทิวห่างจากฝั่งออกไปประมาณสองไมล์ทะเลซึ่งนายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรได้เดินทางเข้าพื้นที่ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นจุดที่ลำเลียงร่างผู้ประสบภัยขึ้นฝั่งเพื่อดำเนินการส่งมอบให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบในการพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์บุคคลโดยเบื้องต้นจะมีการเคลื่อนย้ายเพื่อส่งมอบไปยังศูนย์บัญชาการที่อำเภอบางสะพานในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาที่จะถึงนี้ซึ่งในพื้นที่บริเวณจุดเรือสุโขทัยสละเรือใหญ่และพื้นที่ของจังหวัดชุมพรถูกประกาศเป็นเขตป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้ว และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ หากมีความคืบหน้าคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานกลับเข้าไปยังสถานีช่วงนี้กลับไปยังสถานีที่กรุงเทพมหานครก่อนครับ
ครับขอบคุณคุณธาวุฒินะครับรายงานจากในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้านะครับในเรื่องของการพบร่างของกำลังพลนะซึ่งลักษณะบ่งชี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกางเกงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อนะที่น่าจะเป็นเครื่องแบบของหน่วยเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นร่างของลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัยซึ่งตลอดทั้งวันนี้ก็เข้าใจว่ามีรายงานข่าวแบบนี้ในจุดอื่นๆด้วยนะครับซึ่งประมาณทุ่มครึ่งไม่เกินสองทุ่มวันนี้เข้าใจว่าทางกองทัพเรือเองจะมีการแถลงข้อมูลตัวเลขทั้งหมดสรุปว่าตกลงวันนี้เจอเท่าไหร่เหลือผู้สูญหายอีกจำนวนเท่าไหร่อย่างเป็นทางการประมาณสองทุ่มนะครับ
ครับ นะครับรวมไปถึงยืนยันอัตลักษณ์บุคคลได้แล้วเท่าไหร่ด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
ครับ